สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยจาก RegentHome Car นะคะ วันนี้นะคะเอาใจนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบกระบะนะคะ เป็น Toyota Hilux นะคะ Revo นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ในราคานะคะ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาท เท่านั้นเองค่ะลูกค้า ผ่อนเริ่มต้นนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บวกลบนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ อันนี้นะคะเป็นโฉมใหม่แล้วนะคะ เป็นหน้าร็อคโค้นะคะตกแต่งอย่างดุดันเลยทีเดียวนะคะ สังเกตนะคะโคมไฟด้านหน้าเนี่ยค่ะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ ไฟหน้าตาเพชรนะคะ แล้วก็เป็นตัวไฟตัดหมอกนะคะ เห็นไหมคะ เป็นทรงที่เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ ลูกค้า เป็นโฉมหน้าใหม่ค่ะ โฉมหน้าร็อคโค้นะคะ ลูกค้า กระจังด้านหน้านะคะ ก็ดีไซน์ได้อย่างลงตัวเลยนะคะโอเค เรามาดูความสวยนะคะ ความดุดันของรถคันนี้รอบๆกันเลยดีกว่าค่ะลูกค้า เชื่อว่าหลายๆคนชื่นชอบเลยทีเดียว ยางนะคะ ยางดีนะคะ ดอกยางเต็มนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็เป็นล้ออัลลอยนะคะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ลูกค้า แล้วก็สำหรับในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับและพับไฟฟ้านะคะ แบบมีไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้า ด้านหน้านะคะ ตรงประตูนะคะ ตรงมือจับนะคะ ก็ตกแต่งด้วย ครอบมือจับแบบโครเมียมนะคะ เอาละอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าในรถนะคะ รีโวคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจมาก ตามมาชมกันเลยค่ะ อันดับแรกเลย นี่ค่ะ บันไดข้างนะคะ ขึ้นลงสะดวกมากนะคะ เดี๋ยวขอสาธิตให้ดูนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆแบบนี้ก็ขึ้นลงได้สะดวกเหมือนกันนะคะ อ่า สังเกตนะคะ เริ่มจากตรงเบาะนะคะ เป็นเบาะแบบไฟฟ้า ปรับได้หลายทิศทางเลยทีเดียว เรามาดูซิว่าปรับได้กี่ทิศทางนะคะ เริ่มต้นนะคะ สังเกตนะคะ ตัวเบาะที่ปุ้ยกำลังนั่งอยู่นะคะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เราสามารถนะคะ เลื่อนนะคะ เดินหน้า อันนี้หนึ่งทิศทางแล้วเนาะ หรือว่าถอยหลัง สองแล้วนะคะ ลูกค้า อ้าว เรามาดูตรงปุ่มนี้นะคะ สังเกตตรงนี้นะคะสองแล้ว อ่ะ สังเกตขาปุ้ยนะคะ สาม อ่ะ ลงนะคะ สี่ ต่อไปนะคะ ตรงนี้สังเกตดีๆนะคะ ห้า หก สังเกตไหมคะ อุ้ย ขอขึ้นขอขึ้นใหม่นะคะ อ่ามันจะเป็นการยกระดับของเบาะนะคะ หกและไม่พอนะคะลูกค้าสังเกตตัวนี้นะมันก็ปรับได้เหมือนกันสังเกตดีๆนะคะ ด้านหลังนะคะมองเห็นไหม ถ้ามองไม่เห็นเดี๋ยวปุ้ยจะได้เลื่อนมาข้างหน้าให้ดูก่อน เจ็ดและแปด ท่านเห็นนะคะ โอ้โหอเนกประสงค์สุดๆสบายมากนะคะอะไรมันจะ perfect ได้ขนาดนี้นะคะแนะนำเลยนะคะแนะนำเลยส่วนนะคะกระจกนะคะเป็นกระจกแบบไฟฟ้านะคะลูกค้า นะคะ กระจกนะคะทั้งสี่บานนะคะเป็นกระจกไฟฟ้าเหมือนกันเลยนะคะแต่จะเป็นออโต้นะคะออโต้บานคนขับนะคะลูกค้านะคะเป็นระบบ central lock นะคะและที่สำคัญนะคะกระจกมองข้างนะคะให้นะคะลูกค้าทุกท่านสังเกตที่กระจกมองข้างนะคะเดี๋ยวปุ้ยจะกดปุ่มนะคะพับไฟฟ้าให้ดูนะคะว่ามันใช้งานได้จริงเนาะ อ่า ถือว่าอำนวยความสะดวกนะคะให้กับทุกท่านเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญนะคะสังเกตนะคะกระจกด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ บนและล่างสามารถนะคะปรับไฟฟ้าได้นะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้ซ้ายขวานะ อ่า ขึ้นค่ะ ลงค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะลูกค้าทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ค่ะแล้วก็เรามาดูในเรื่องของระบบ เครื่องเสียงภายในกันบ้างดีกว่านะคะว่า Toyota Revo นะคะปี สองพันสิบแปด นะคะเครื่อง สองจุดสี่ นะคะตัว G คันนี้เนี่ยระบบเครื่องเสียงของเขานะคะออปชันค่อนข้างจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะเป็นตัวท็อปเลยนะคะมีระบบในส่วนของ Navigator นะคะนำทางนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของระบบเครื่องเสียง อ่ามีระบบนะคะ เอ เอ็ม นะคะ เอฟ เอ็ม Bluetooth นะคะแล้วก็มีนี่ด้วย เอ ยู เอ็กซ์ นะคะแล้วก็ในส่วนของพวกเอ่อ ดี วี ดี นะคะพวกนี้รองรับด้วยนะคะเดี๋ยวผู้จะ test ในส่วนของเบื้องต้น นะคะไปดูของ เอฟ เอ็ม ดีกว่านะคะ เครื่องเสียงดังใช้ได้ปกติไหม
ลูกสมอไทย ลูกสมอพิเภกลูกมะขามป้อม
ตอนนี้อาจจะเป็นข่าวอยู่นะคะลูกค้า
ไอเฮิร์บบรรเทาอาการไอขับเสมหะช่วยทำให้ชุ่มคอ
เนาะ แล้วก็ ขอ test ในส่วนของแผ่นซีดีเลยดีกว่า
อ่านฉลากก่อนใช้ยายาอมสมุนไพรตราไอเฮิร์บไอเฮิร์บไอเฮิร์บ
นะคะ ใส่ช่องนี้นะคะลูกค้า อ่า
อยากอยู่ค้ำฟ้าไปบูตึง
นะคะระหว่างนี้เราก็ ตอนนี้กำลังตรวจสอบดิสอยู่แล้วมาฟังเพลงไปเพราะๆเป็นพร้อมๆกัน อย่าเพิ่งเต้นนะคะ อย่าเพิ่งเต้นนะ อ้าว แผ่นซีดีใช้ได้ปกตินะคะ ลูกค้า และรถคันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยนะคะแบบ multifunction นะคะ เราสามารถใช้ฟังก์ชันอันนี้ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันบลูทูธนะคะ หรือว่าเป็นฟังก์ชันในส่วนของ ใช้ฟังพวก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ จากปุ่มตรงนี้นะคะ โดยที่ว่าประโยชน์ของเขาเนี่ยเราไม่ต้องลดละสายตานะคะ จากพวงมาลัยบางคนมองว่า เนี่ย ถ้าไม่มีมัลติฟังก์ชันทุกคนจะไปกังวลกับเกียร์แล้วไปมองที่เกียร์ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นความปลอดภัยที่ค่อนข้างมากกว่านะคะ แล้วก็มีระบบถุงลมนิรภัยด้วยกันนะคะ ถึงสองใบเลยทีเดียวนะคะ ใบแรกนะคะอยู่ตรงพวงมาลัยนะคะ ที่เราผู้โดยสารคนขับที่นั่งอยู่นะคะ ส่วนอีก ใบที่สองนะคะ อยู่ตรงคอนโซลนะคะ ด้านหน้าสายมือนะคะ ลูกค้าตรงนั้นนะ ถุงลมนิรภัยก็ดีอย่างไรดีก็คือว่ามันช่วยนะคะกันการกระแทกนะคะ ก่อนอุบัติเหตุถึงตัวลูกค้ามันก็จะระเบิดออกมาก่อนนะคะ ไฟห้องโดยสารนะคะ ติดหมดเลยนะคะ อ่า มีแผง บังแดดด้วย นะคะ อันนี้ก็มีกระจกให้สำหรับเอ่อเสริมสวยเสริมหล่อกันได้เลยทีเดียว นะคะ ที่สำคัญนี่มีกล้องถอยหลังด้วย อืมนี่ค่ะลูกค้า มีกล้องถอยหลังนะคะไม่พอนะคะ อของ Revo คันนี้นะคะ ก็ยังมีในส่วนของระบบ Eco Mode หรือเป็น Power Mode Eco Mode ก็เป็นระบบในส่วนของการประหยัดพลังงานหรือว่า Power Mode ก็เป็นระบบของที่ว่าเป็นการเพิ่มกำลังให้กับเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ หลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าสังเกตอ่ะเริ่มจากประตูด้านนี้เลยนะคะ จะมีในส่วนของตัวล็อกเด็กนะคะ ซึ่งมีทั้งส่วนของประตูด้านหลังนะคะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ตัวนี้การทำงานของเขาน่าจะกดปุ่มลงนะคะ กดปุ่มลงอย่างนี้นะคะทำให้ผู้โดยสารนะคะ ที่นั่งอยู่ตรงด้านประตูนะคะ ไม่สามารถจะเปิดประตูออกมาได้ ส่วนใหญ่แล้ว ผู้โดยสารที่มีลูกที่มีแบบผู้โดยสารเด็กที่นั่งอยู่นะคะ จะเหมาะมากเลย เพราะเด็กบางทีไปเปิดตัวเนี้ย ก็ไม่สามารถออกมาได้ มันเป็นการที่ว่าเป็นระบบของความปลอดภัยนะคะ ลูกค้า ถ้าเราไม่ใช้งานแล้วเราก็กดปุ่มเหมือนเดิมค่ะ กลับขึ้นเหมือนเดิม อันนี้ก็จะใช้งานได้ปกตินะคะ ส่วนด้านในสังเกตไหมคะว่าก็จะมีในส่วนของแอร์ด้วย เป็นแอร์หลังนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวปุ้ยจะลองสาธิตให้ดู ส่วนการนะคะ นั่งด้านหลังก็อำนวยความสะดวกมากเลย เพราะว่าตรงนี้มีตัว เขาเรียกอะไรตัวจับด้วย ตัวดึงไม่พอแล้วก็จะมีตัวบันได นะคะ บันไดขึ้นลงสะดวกมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารนะคะ ที่ขนาดรูปร่างผอมบาง ร่างน้อยร่างเล็กร่างใหญ่นะคะ สูงต่ำดำขาว สะดวกมากเลยนะคะ หรือเป็นผู้สูงอายุก็นั่งได้อย่างสบายเลยทีเดียวนะคะ ข้างในนะคะ ห้องโดยสารนะคะ ก็กว้าง พร้อมกับแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะลูกค้า ตรงนี้เนาะลูกค้าก็ยังสามารถใส่ของได้อีก นี่ค่ะ มีตัวเกี่ยวด้วย เนี่ยค่ะ ตัวเกี่ยวสามารถใส่ของใส่อะไรถุงหูหิ้ววางตรงนี้ได้นะคะ แต่ต้องเอ่อดูน้ำหนักนิดนึงนะคะ ต้องไม่หนักจนเกินไปนะคะ ลูกค้า แล้วก็ลูกค้าถามมาว่า เอ๊ะ แล้วอย่างเงี้ยนะคะ อุปกรณ์ถอดล้อและแม่แรงจะอยู่ตรงไหนนะคะ ตามปุ้ยมาดูเลยนะคะ อุปกรณ์ถอดล้อและแม่แรงนะคะ ลูกค้าจะสังเกตนะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ ขออนุญาตนะ อ๋อ มันจะมีสายค่ะ สายตรงนี้อยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้จะติดเบาะด้านนู้นอยู่นะคะ สังเกตนะคะ ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้มันติดเบาะตรงนี้อยู่ ปุ้ยขอสาธิตคร่าวๆอยู่นะคะ ตรงนี้นะ อุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงอยู่ เดี๋ยวปุ้ยใช้ปิ๊บปุ้ยปีนเข้าไปดูให้ดีกว่าเนาะ รอสักครู่นะคะ อ่า นี่นะคะ ลูกค้าทุ่มทุนสร้างมากเลยคลิปนี้ ยังไงออกไปช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เนาะ มีทั้งอุปกรณ์ถอดล้อแล้วก็แม่แรงนะคะ นี่แหละค่ะ ผู้หญิงบอบบางอย่างปุ้ยก็สามารถที่จะแบบ ขึ้นลงได้สะดวกนะคะ เพราะว่ารถคันนี้มันออกแบบมาอย่างดุดันแล้วก็แข็งแรงเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้า ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น ครอบมือจับนะคะ แบบโครเมียมนะคะ แล้วก็มีตัวในส่วนของบันไดนะคะ บันไดด้านหลังนะคะ ขึ้นลงสะดวกเลยทีเดียวนะคะ โอเค ด้านในก็จะเป็นแม็กไลเนอร์นะคะ ขอบอกนะคะ รถคันนี้นะคะ สภาพเหมือนใหม่มาก รถคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ล้างนะคะ ขอย้ำยังสภาพดีสวยสดขนาดนี้นะคะ ยังไงนะคะ ปุ้ยขอฝากคันนี้ไว้ด้วย มันโอเคมากเลยค่ะ ลูกค้า ออปชั่นจัดเต็มแล้วก็ มันเป็นรถที่แบบมีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับกลุ่มทุกสาขาอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายของนะคะ หรือว่าทำงานนะคะ ประกอบอาชีพนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ต่อการที่คุณได้เลือกซื้อรถสักครั้งหนึ่งนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณได้รถสภาพดีๆ จากบริษัทโชว์รูมรถดีๆ อย่าง RegentHome Car ด้วยค่ะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปดูด้านหลังอีกรอบนึงเนาะ
เดี๋ยวให้น้องซูมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ ดูด้านหน้าอีกรอบนึงนะคะ โอเค วันนี้นะคะ เดี๋ยวโชว์ห้องเครื่องให้ดูในสภาพสดๆนะ สดๆเลยทีเดียว นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะคะ สภาพแบบ ดีมาก สะอาดนะคะ สะอาดสุดๆนะคะ หัวน็อตนะคะ แทบไม่มีรอยขยับเขยื้อนไม่มีรอยแกะเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีการเริ่มต้นนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะ มีการเริ่มต้นถ่ายน้ำมันเครื่องมาหรือยัง นี่ค่ะลูกค้า นี่ ใสมาก ใสวับเลยค่ะ นี่ โอ้โห โอ้โห นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ยังไงนะคะ ปุ้ยนะคะก็ต้องขอฝากนะคะรถกระบะสี่ประตูนะคะ Toyota Revo นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ สองจุดสี่ นะคะ ตัว G นะคะ รุ่นท็อปคันนี้นะคะ กับทางลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยค่ะ